สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาถามเพื่อนๆค่ะ ว่าเพื่อนๆอ่ะเคยรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ชอบขี้หน้าคนคนนี้มากเลย และไม่ชอบนิสัยของเขามากๆเลย ทำไมรู้ไหมคะเพื่อนๆ การที่เราอ่ะไม่ชอบใครหรือว่าเราไม่ชอบนิสัยเขาอ่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ เราจะมีนิสัยแบบนั้นค่ะ เช่นเราอ่ะไม่ชอบเขา เพราะว่าเขาอ่ะพูดมาก พูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราลองกลับมาย้อนดูตัวเองนะคะ ว่าเราอ่ะมีนิสัยแบบนี้ไหม มีส่วนที่คล้ายๆกันไหม แล้วเราอะค่ะ ก็จะทำให้เราอะค่ะ ไม่โกรธเขานะคะ แล้วก็ทำให้เรามีมุมมองที่ว่า อ๋อ เราจะไม่ทำแบบเขา และเราก็จะไม่เป็นแบบเขา เพราะว่าเราอะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเราอะต้องการที่จะไม่เอานิสัยที่คล้ายๆเขา แต่เราเป็นนิสัยที่แอบแฝงไว้อยู่อะค่ะ ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่ใครอะมีนิสัยที่เราไม่ชอบ เราให้กลับมาดูตัวเองนะคะ และเราจะรู้ว่าเราก็มีส่วนหนึ่งที่เรานิสัยแบบเขาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ